อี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  เอ้าเฮ้บเฮ้บเฮ้บ จ้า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  หมายเลขหนึ่งก็ซึ้งแล้วใจ เฮ้บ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 จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า บรรจุเถิดเป็นตัวแทนแน่ เอ้าเฮ้บเฮ้บเฮ้บ จ้าจ้าจ้า เฮ้บเฮ้บเฮ้บ จ้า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  เฮ้บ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 จ้าจ้าจ้าขอสิทธิ์ take care แน่เด้อ เฮ้บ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 จ้าจ้าอ่ะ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  สวดๆหน่อยครับใครตบมือขอให้งึกงึกตลอดชาตินะครับ ถ้าอกหักหักไอเด้อ โจโจ มุนม้วนมุนมวน กับไอ้หนุ่มเสียงสุดสแนนมนแคนแก่นคูณกันแล้วกันครับ อี อีอี สวัสดีนะจุงเบย ไอหยอ ถอนคำสาบาน เป็นยังคือสีถอนละน้อง กำลังเดินทางไปทำงานไสล่ะ โอเซ่หนาวเดินทางขอให้เดินทางโดยรถยนต์กันแล้วกันนะ ครับผม แจ็คสิไปถอนให้ยังเขาพรรษาแล้ว แต่ว่าผู้ลืมถอนนี่ที่สิบ่เมาคำสาบานซะบ่ จ้ะ จ้ะจ้ะสวัสดีนะจุงเบย สวัสดีค่ะน้อง เพลงอะไรคะ เพลงอะไรก่อ
เพลงแก้บนนะคะ
อ๋อเพลงแก้บน แต่ว่าน้องไม่ถอนแล้วใช่ปะ จะแก้บนเลย ให้แก้ทีหนึ่ง มไม่เคย ได้เลย อาจารย์ โอ้ ยอมรับว่าหล่อทั้งหล่อทั้งเขียวด้วย จากที่ไหนคะ จากร้อยเอ็ด เดี๋ยวจัดให้นะเตง อาจุบอาจุงอาเบย เฮบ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  แรงแรง สวัสดีนะจุงเบย จะน้อง ไม่เจอเธอไม่เจอคำว่าเจ็บ แต่มีแหงเอาไหมเอาถ้ามีแหงนี่เอาไหม ถ้ามีแหงเราจะเอาหรือเปล่า มอบให้ใคร โอ้ย จากทั้งใดล่ะน้อง จากขอนแก่น สวัสดีนะจุงเบย อ้าวทุกคน สดิงกันหน่อยแล้ว เฮบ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  สวัสดีนะจุงเบย ไอ้หยอ ครับผม เพลงนี้ค่ะ ถอนคำสาบานน้องไปสาบานไปทั้งไหนล่ะน้อง สีถอนหรือ สีถอนหรือสีแก้ ให้ผู้ใดบ่ ได้เลยจากผู้ใดอ่ะ เดี๋ยวเปิดให้เด้อ จุบจุงอะเบย โอ้ยอยากสดิงอยากสดิง สวัสดีนะจุงเบย สวัสดีค่ะ เพลงเด๋จ๋า ไม่ได้หมดรักแต่หัวใจมันหมดแรง ให้ผู้ใดบอกคะ ได้เลย อาจารย์
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อาจุบอาจุงอาเบย เฮบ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  เฮบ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  แรงแรง เฮบเฮบเฮบสวัสดีนะจุงเบย เป็นไงครับ อย่าหมอสั่ง หมอใดล่ะหมอใดสั่ง ไอ้ผู้ใดบ่ ได้เลย ฝากได้น้อง ให้มันมันเด้อ ครับผม ครับผม ให้มันมันนะจ๊ะ เฮ้บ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  เฮ้บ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  แรงแรง ไว้ซอยนะจ๊ะ อี อี อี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 เอ้า